SLN Facts from Football วันนี้ขอเสนอฉายาและที่มาของทุกสโมสรใน Bundesliga ประจำซีซั่น สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม Part หนึ่ง แต่ก่อนที่จะไปรับชมกัน ต้องขอเกริ่นไว้ก่อนว่า หากสโมสรใดไม่มีฉายาในภาษาไทย ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปดูฉายาของทีมแรกกันได้เลย ทีมแรกคือ เอฟ ซี Augsburg ฉายาในภาษาเยอรมันคือ Fuggerstädte ซึ่งฉายานี้เป็นการตั้งชื่อตามตระกูลฟูเกอร์ ครอบครัวที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของเมืองเอาส์บวร์ก อีกทั้งตระกูลฟูเกอร์ยังเป็นผู้ก่อตั้งฟูเกอร์ไฮอาคารสาธารณะที่เก่าแก่ที่สุดในโลกที่ยังคงใช้งานอยู่ เป็นวงล้อมที่มีกำแพงล้อมรอบภายในเมืองเอาส์บวร์ก รัฐบาวาเรีย ก่อตั้งในปีคศ หนึ่งห้าหนึ่งหก โดยยาขอบฟูเกอร์ เพื่อเป็นสถานที่พักอาศัยของประชาชนผู้ยากไร้ในเมืองเอาส์บวร์กในปีคศ หนึ่งห้าสองสาม ซึ่งในปัจจุบันยังคงมีคนอาศัยอยู่ทำให้มีสถานะเป็นโครงการที่อยู่อาศัยสาธารณะที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ทีมที่ สอง คือแฮร์ธ่าแบร์ลินฉายาในภาษาเยอรมันจะมี สอง ชื่อคือ Die Blau-Weißen และ Die Alte Dame แปลเป็นอังกฤษว่า The Blue and White และ The Old Lady ที่มาของฉายาแรกอย่าง Die Blau-Weißen คือสีของสโมสรที่เป็นสีน้ำเงินและสีขาว ซึ่งอ้างอิงมาจากเรือกลไฟอย่าง บี เอฟ ซี Hertha สองเก้าหรือ บี เอฟ ซี Hertha เก้าสิบสอง ซึ่งชายหนุ่มหนึ่งในสี่ผู้ก่อตั้งสโมสร ได้มีโอกาสเดินทางท่องเที่ยวบนเรือลำนี้พร้อมกับพ่อของเขามาแล้ว ขณะที่ฉายา Die Alte Dame หรือ The Old Lady มีที่มาจากคำว่า Hertha ซึ่งในตำนานยุคเก่า Hertha คือชื่อของหนึ่งในร่างจำแลงของแนทุส เทพธิดาแห่งความอุดมสมบูรณ์ ประกอบกับคำว่าโอ ซึ่งมีที่มาจากสโมสรแฮร์ธ่าเบร์ลิน คือสโมสรที่เก่าแก่ที่สุดใน Bundesliga ก่อตั้งในปี หนึ่งแปดเก้าสอง มีอายุมาแล้วมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ปี ส่วนฉายาในไทย หลายคนคงเคยได้ยินคำว่า ทัพหญิงชรา ซึ่งเป็นการแปลตรงตัวจากภาษาเยอรมัน ทีมที่สาม อูนิโอนแบร์ลิน ฉายาในภาษาเยอรมันคือ Die Eisernen แปลว่า The Iron Ones มีที่มาจากในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหก อูนิโอนแบร์ลิน เคยเป็นหนึ่งในสองสโมสรที่เคยควบรวมกันและใช้ชื่อว่า เอฟ ซี Olympia Oberschöneweide และต่อมาก็กลายเป็นที่รู้จักในชื่อว่า เอส ซี Union หนึ่งหก Oberschöneweide ซึ่งพนักงานส่วนใหญ่ภายในสโมสรทำงานเกี่ยวกับโรงงานอุตสาหกรรมเหล็กในท้องถิ่นทำให้สโมสรมีภาพลักษณ์เป็นทีมสำหรับกลุ่มชนชั้นแรงงาน แต่หลังจากที่จบสงครามโลกครั้งที่สอง ทุกหน่วยงานโดนสั่งยุบโดยฝ่ายสัมพันธมิตร รวมถึง เอส ซี Union หนึ่งหก Oberschöneweide เช่นกัน ทำให้สโมสรจำเป็นต้องถูกยุบทีมหายไป ก่อนที่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ จะเริ่มมีการกลับมาก่อตั้งสโมสรใหม่อีกครั้ง ซึ่งในช่วงทศวรรษ ห้าสิบ ต่อ หกสิบ สโมสรได้มีการเปลี่ยนชื่อมาแล้วหลายครั้ง จนมาเคาะเป็นชื่ออูนิโอนแบร์ลินในปี หนึ่งพันเก ก้าร้อยหกสิบหก แต่อย่างไรก็ตามคำว่า Die Eisernen ที่แปลว่าช่างโลหะ จึงกลายเป็นฉายาของอูนิโอนแบร์ลินมาจนถึงปัจจุบัน ทีมที่ สี่ โบคุม ฉายาในภาษาเยอรมันคือ Der Blau และ Die Unabsteigbaren หมายถึง The Blues และ The Unrelegables โดยฉายาแรกอย่าง Der Blau มีที่มาจากสีของสโมสรที่เป็นสีน้ำเงิน ซึ่งใช้มาตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรฟุตบอลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ขณะที่ฉายา Die Unabsteigbaren มีที่มาจากช่วงปี แปดสิบ เป็นช่วงเวลาที่โบคุมทำผลงานในลีกได้ค่อนข้างดี จนทำให้สโมสรสามารถอยู่รอดใน Bundesliga ได้อย่างต่อเนื่องนานหลายปี ทีมที่ ห้า Werder Bremen ฉายาในภาษาเยอรมันคือ Die Grün-Weißen และ Die Werderhahne โดยฉายา Die Grün-Weißen ก็มาจากสีของสโมสรที่เน้นสีเขียวและสีขาว ซึ่งเริ่มใช้ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ขณะที่ฉายา Die Werderhahne หรือชาวเกาะแม่น้ำก็มีที่มาจากเขตภูมิศาสตร์ของสโมสร โดยคำว่า Werder ในภาษาเยอรมันหมายถึงคาบสมุทรแม่น้ำ ซึ่งสนามแข่งของทีมอย่างเวเซอร์สตาดิโอนตั้งอยู่ใกล้กับแม่น้ำเวเซอร์ทำให้เบรเมนจึงมีฉายาว่า Die Werderhahne ส่วนฉายาในไทยเท่าที่เคยได้ยินมาจะเรียกว่าทัพนกนางนวลอ้างอิงข้อมูลจากสุดยอดนักข่าวฟุตบอลต่างประเทศอย่างเจ๊หมวยมาเฟียรี โดยเจ๊หมวยอธิบายว่าในสมัยก่อนช่วงยุค เก้าสิบ แวร์เดอร์เบรเมนมีมาสคอตเป็นนกนางนวลที่มีชื่อว่าแวร์ดี้ประกอบกับเมืองเบรเมนตั้งอยู่ใกล้ทะเลเหนือด้วย แต่ในปัจจุบันเบรเมนไม่ได้ใช้แวร์ดี้เป็นมาสคอตของสโมสรแล้ว แต่อย่างไรก็ตามคำว่านกนางนวลก็กลายเป็นฉายาที่คนไทยสาย Bundesliga รู้จักกันเป็นอย่างดี ทีมที่ หก โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ฉายาในภาษาเยอรมันคือ Die Schwarz-Gelben และ Der บี ฟา เบ โดยฉายา Die Schwarz-Gelben ก็มาจากสีของสโมสรที่เน้นสีดำและสีเหลือง ขณะที่ฉายา Der บี ฟา เบ มาจากตัวย่อบนโลโก้ของสโมสร ซึ่งคำเต็มของ บี ฟา เบ คือ Ballspielverein Borussia หมายถึงสโมสรโบรุสเซียสำหรับกีฬาฟุตบอล ส่วนฉายาในไทยจะเรียกว่าทัพเสือเหลือง มีที่มาจากคอลัมนิสต์ของไทย อ้างอิงฉายามาจากสีของชุดแข่งที่เน้นสีเหลืองเป็นหลัก ประกอบกับหลายสโมสรใน Bundesliga เหล่าคอลัมนิสต์ก็มักจะตั้งเป็นฉายาที่มีสัตว์เข้ามาเกี่ยวข้อง ทำให้นักข่าวไทยจึงใช้เสือเป็นส่วนหนึ่งในชื่อของฉายา แม้ว่าครั้งหนึ่งดอร์ทมุนด์จะเคยมีโลโก้ที่เป็นสิงโตสีเหลือง แต่ครั้นจะเรียกว่าสิงห์เหลืองก็อาจจะดูแปลกเกินไป ทีมที่ เจ็ด Eintracht Frankfurt ฉายาในภาษาเยอรมันคือ เอส เค เอ และ Die Adler โดยฉายา เอส เค เอ มีที่มาจากชื่อทางการเดิมของสโมสร ย่อมาจาก Sportgemeinde Eintracht หรือ Sport Community Harmony เนื่องจากสมัยก่อนช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า กีฬาในเยอรมันจะอยู่ภายใต้การทำงานขององค์กรยิมนาสติกชาตินิยม และอยู่ภายใต้แรงกดดันจากผู้มีอำนาจที่ควบคุมกีฬานั้น ก่อนที่กีฬายิมนาสติกและกีฬาฟุตบอลจะแยกออกจากกันในปี หนึ่งพันเก ก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ในชื่อว่า Turngemeinde Eintracht Frankfurt และ Sportgemeinde Eintracht Frankfurt ฉายาต่อมาคือ Die Adler หรือนกอินทรีมาจากสัญลักษณ์นกอินทรีที่อยู่บนโลโก้ของสโมสร โดยนกอินทรีอ้างอิงมาจากตราแผ่นดินของเมืองแฟรงก์เฟิร์ตที่มีสัญลักษณ์เป็นนกอินทรีหัวเดียว อีกทั้งในช่วงปี สองพันห้า แฟรงก์เฟิร์ตก็มีมาสคอตที่มีชีวิตเป็นนกอินทรีสีทอง ชื่อว่าอาทิลามาจากสวนสัตว์ในเขตเมืองฮานาว ส่วนฉายาในไทยจะเรียกว่าทัพอินทรีแดงดำ มีที่มาจากสัญลักษณ์นกอินทรีที่อยู่บนโลโก้รวมเข้ากับสีของสโมสรที่เป็นสีแดงและสีดำ จึงกลายเป็นฉายาผสมที่มีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ ทีมที่ แปด ฟรายบวก ฉายาในภาษาเยอรมันคือบาไฮสเกาบาซิเฮียนาหรือบรายสเกาบราซิเลียนส์มีที่มาจากตำแหน่งที่ตั้งของสโมสรที่อยู่ในเมืองไฟบุกอิมบาไฮสเกาส่วนเหตุผลที่มีคำว่าบราซิเลียนาก็มาจากลีลาการเล่นฟุตบอลของฟรายบวกภายใต้การบริหารของโฟคาฟิงเคอร์ในช่วงยุค เก้าสิบ ที่มีการใช้ทักษะเฉพาะตัวที่สวยงาม คล้ายกับวิธีการเล่นของชาวบราซิลทำให้สโมสรฟรายบวกจึงถูกเรียกว่าบาไฮสเกาบราซิเลียนาส่วนฉายาในไทยเท่าที่เคยได้ยินมาจะเรียกว่าทัพจิ้งจอกแห่งป่าดำมีที่มาจากมัสคอตของสโมสรที่เป็นสุนัขจิ้งจอกมีชื่อว่าฟิชเลอร์หรือ The Fox อีกทั้งเมืองฟรายบวกอิมไบรสเกาก็ตั้งอยู่ในเขตบริเวณ Black Forest ด้วยทำให้คอลัมนิสต์ของไทยมักเรียกว่าทัพจิ้งจอกแห่งป่าดำ ทีมที่ เก้า ฮอฟเฟนไฮม์ฉายาในภาษาเยอรมันคือ Der Blau และ Die Kraichgauer โดยฉายา Der Blau มาจากสีของสโมสรที่เน้นสีน้ำเงินเป็นหลัก และจะมีสีขาวเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรด้วย ขณะที่ฉายา Die Kraichgauer ก็มาจากตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ของสโมสรฮอฟเฟนไฮม์ซึ่งตั้งอยู่ในเขตภูมิภาคไคชเกาอยู่ในแคว้นบาเดนวอเตอร์แบกทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศเยอรมนี และนี่คือฉายาและที่มาของ เก้า ทีมแรกใน Bundesliga ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ส่วนอีก เก้า ทีมที่เหลือไว้มาตามกันต่อใน part สองนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดแชร์ กดไลค์ กด See First และ Subscribe ในเพจและช่อง Football SLN กันด้วยนะครับ และตอนนี้ Football SLN มีช่อง TikTok แล้ว ฝากไปติดตามกันด้วยเด้อ และรายการ SLN Facts from Football ครั้งหน้าจะมาพูดถึงเรื่องอะไร รอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมพี่หนึ่ง SLN ต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ